สามไอคอนความฮาหนึ่งตำนานรักมากมาก มหกรรมสุดวายป่วง หลอนกรามค้าง สะดุ้งท้องแข็ง
พร้อมนะ Action
คิวมือนางนาคมา เอ้ย เฮียเหมือนชิบหายเลยเฮียขนลุกว่า
อยากรู้ไหมล่ะจ๊ะว่าทำไมเหมือนจริงขนาดนี้ ก็ฉันนี่แหละอีนากแห่งทุ่งพระโขนง
นากรักมากม๊ากมาก ยังจำได้ไหมว่านานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้เห็นหม่ำเท่งโหน่งอยู่ในหนังเรื่องเดียวกัน
มันไม่ใช่แบบว่าล้างแค้นมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันเป็นอะไรที่มันน่ารักแต่มันเป็นอะไรที่มันน่ารักช้ายกขึ้นไปครับโอเค
สุดยอดที่สุดแล้วไอ้แขน
พบกับตำนานรักบทใหม่ของแม่นาคสุดโซะแห่งปี 2568 กับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้จาก BlackDragonEntertainment สานฝันแฟนคลับแก๊งสามช่า พาสามตำนานตลกกลับมาร่วมจออีกครั้ง และขอแถมอีกหนึ่งตำนาน ถ้าคุณเป็นคนชอบเสียงฮายังไงก็ต้องรู้จักแก๊งสามช่าหม่ำจกมก เท่งเถิดเทิง และโหน่งชะชะชา สามดาวตลกที่รวมตัวกันครั้งแรกในปีพ.ศ. 2541 ในรายการชิงร้อยชิงล้าน แม้ว่าในทีแรก พวกเขาจะมาจากคนละคณะ แต่เมื่อเข้าซีนด้วยกัน ทั้งสามกลับมีเคมีเข้าขากันอย่างน่าทึ่ง โดยมีพี่หม่ำเป็นตัวปู่ พี่เท่งเป็นตัวชง และตบท้ายด้วยความใส่ซื่อของพี่โหน่ง กลายเป็นความกลมกล่อมที่มากสีสัน ครองใจผู้ชมทั่วฟ้าเมืองไทย แม้ว่าตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทั้งสามคนจะมีผลงานภาพยนตร์ ออกมาแจกเสียงฮาให้ผู้ชมแบบไม่มีหยุด
เชิญ
นิมนต์โยม
ขอบคุณครับ
แต่การจะได้เห็นทั้งสามคน รวมกันอยู่ในหนังเรื่องเดียวแบบเต็มๆ นับว่าเป็นของแร่ เพราะโดยส่วนใหญ่มักจะมากันแบบแพ็คคู่ หรือไม่ก็หนังฉายเดี่ยว แล้วให้เพื่อนโผล่มาเป็นแขกรับเชิญตัวโดน ผลัดกันล้างแค้นบนจอ ไม่ว่าจะเป็นเท่งโหน่งคนมาหาเฮีย
โอ้ยทำไมอ่ะ โอ้ โง่โง่ นี่
วาย
หลวงพี่เท่ง
ฉากเดียวมึงยังอุตส่าห์มาอีกเนาะ
และแน่นอนที่สุดบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม
นี่มึงเอากูมาฆ่าอะไรหม่ำทุยทุย
ปีนี้แก๊งสามช่ากลับมารวมตัวกันแบบครบทีม ครั้งแรกในรอบ 15 ปี ในฐานะตัวเอกแบบคูณสามเนรมิตคิดความฮาแบบหนังซ้อนหนัง กับเรื่องราวในกองถ่ายหรรษาราวกับเป็นโป๊ะแตกฉบับอัปเกรด
บอกได้เลยนะ นี่คือก้าวแรกที่จะก้าวขึ้นไปสู่บันไดดาวไม่ต้องใส่
พบกับเรื่องราวของผู้กำกับหน้าใหม่ไฟแรง รวมมือกับผู้ช่วยผู้กำกับ คู่มือคู่เท้าของเขา ลุยสร้างหนังรีเมคจากตำนานรักอมตะ นางนาค หวังเขย่าวงการให้สะเทือน แต่เรื่องกลับหลุดบทไปไกล เมื่อนางนาคตัวจริงโผล่มาเล่นหนังด้วยตัวเอง
มาแคสบทแม่นาคจ้ะ
จะเป็นอย่างไร เมื่อกองถ่ายมีผีจริงมาร่วมจอ โปรเจกต์นี้จะปังจนเป็นตำนาน หรือจะพังทลาย จนกลายเป็นตราบาปกันแน่
ไอ้มาก ข้าได้เจอเอ็งแล้ว ไอ้มาก
พี่แขทำไมผมรู้สึกว่าเขาหน้าคุ้นๆวะ
โหน่งชะชะชา รับบทปืดผู้กำกับตัวจี๊ด เท่งเถิดเทิง รับบทอังเคิลผู้ช่วยตัวหมื่น
Action
สองตัวละครที่ชัดเจนตั้งแต่ชื่อ ว่าตั้งใจล้อสองผู้กำกับรุ่นตำนาน อย่างปื๊ดธนิต ผู้กำกับบางระจัน และอังเคิลอดิเรก ผู้กำกับวาไรตี้ผีฉลุย ส่วนหม่ำจกมก รับบทตัวประกอบ ที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็ไม่เคยถูกใจคนในกองเสียที เรียกว่าเป็นตัวโดนก็คงไม่ผิด
ที่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหมไอ้ควาย
โอ้ ไม่พี่ลมพรดุจัง
ไม่ไปลงพรพ่อมึงสิ
รวมด้วยยดานรินยา นักแสดงสาวจากร่างทรง รับบทนางนาคตัวจริง ที่ต้องออกตามหาคนรัก ที่ตอนนี้กลับชาติมาเกิด เป็นซุปตาขวัญใจมหาชน
ไอ้มาก เอ็งนี่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เข้าซีนเรียกว่าคริสก็ได้ครับ ชื่ออะไรครับ
ขั้น บะจางจ้ะ
คริสพีรวัตรนักแสดงหนุ่มลุคน่ารัก จากละคร X Morning เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย รับบทคริส พี่มากฉบับกลับชาติมาเกิด
คริสเขากำลังจะเซ็นสัญญาเพื่อไปเล่นหนังที่จีน แต่ต่ำก็5 ปี
เดี๋ยวพอถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็คงจะไปเลยครับ
โดยนางนาคต้องระลึกชาติ รีรันความสัมพันธ์อีกครั้งในกองถ่าย และต้องหาทางพิชิตหัวใจให้ได้ใน 30 วัน ไม่อย่างนั้นทั้งคู่ต้องพลัดพรากจากกันไปตลอดกาล
เอ็งรอข้านะ หลังสงครามจบ ข้าจะรีบกลับมาหาเอ็ง นาค ถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะไม่ได้ครองรักกัน แต่ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ข้าสัญญาว่าข้าจะขอรักเอ็งทุกชาติไป
มึงว่าพระเอกนางเอกคู่นี้เป็นไงวะ
กูว่าได้กันแล้วว่ะ
กูถามเรื่องฝีมือการแสดงเขา
นากรักมากม๊ากมาก 24 กรกฎาคม ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราเนี่ยครับว่า หนังเรื่องไหนของหม่ำเท่งโหน่งที่คุณชอบที่สุด ถ้าคุณรักหนังไทยก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จริตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย